ตำบักกล้วยลงจ้า
มันไม่ยังไม่ทันเลยอ่ะ
ติดตามด้วยบักนัดจังแซ่บ ต่อไปนี้ก็เป็นบักเขียขึ้นอยู่ใส่บักเขียขึ้น จ้าติดตามด้วยบักเขียขึ้นบ้านเฮาแซ่บๆอยากแซ่บหลายเอาต้นปลาแดกลงน้ำ
มาจับดิ
อันนี้พ่อรสสิกินเฮาก็กินกับบันเอาบักมีไปกินกับ แซ่บเลิศ แซ่บ ยิ้มน้ำแม่ด้วยนี่ เอาตำเลยเด้อขั้นตอนตำเด้อบัดนี้
แซ่บเลิศ จ้าทานครกทานครก
ขั้นตอนตำกล้วย
ไปค่ะ
ตอนไม่แห้งมาพี่จังสิแล
จ้าตำโดนบักพริกแหลก กล้วยก็ต้องเรียกเอากล้วยที่อ่อนๆตำแล้วมันสิแซ่บเลิศ
รสชาติสิเลิศ
เลิศ อ่า
เลิศมากอยากกินมะลานเจน่า
เลือด
บ้านกอก
อยู่บ้านกอกซอยบ้านกอก
มีหลาพร้อมแซ่บ
มีแซ่บพร้อมแล้วก็ตำกล้วยก็เลิศ ใส่บักเขียขึ้นพร้อม อันอยากแซ่บก็ต้อนปลาแดกลงน้ำ
ปลาแดกเป็นตอนตอน
จ้า กินจักหน้อยมันก็สิไอจักหน้อยแต่ว่าไอมันจะเป็นปอบ
แต่มันบ่แหกมันจะเป็น
คันว่าแห่
เออมันต้อง
ปอบ
มันสิเป็นปอบ
ไอ จ้า
ตอนนี้กำลังฟัน
กำลังย่ำบักย่ำบัก
เออเดี๋ยวนี้กำลังย่ำ
กำลังย่ำบักบักย่ำกล้วย
ย่ำบักกล้วยอยู่มันจะได้ตำเข้ากันจักหน่อยวิธีตำก่อนเด้อตำกล้วยก่อน
กล้วย
อ่าตำกล้วยกับบักพริก
เดี๋ยวพริกใส่กันก่อน
มันละเอียด เอามันจะแซ่บ
ว่าแต่
ตอนแห้งๆกล้วยมันจังสิละเอียดละเอียดมันจังสิแซ่บ มันจังสิได้แหกท่อ
เขียนเอาเลยบัด
ต่อไป
บักนัดลงได้บัดนี้ต่อไปบักนัดลงจักหน่อยมันจะได้
เอาบักนาด
ตัดกัน
อร่อยกลมกลืนแซ่บเลิศ
ฝานบักนาดลง
ชิ้นเล็กๆอ่าปาดเป็นต้นน้อยๆติดตาม
ปาดเป็นตอนน้อยๆ
แล้วก็บักเขียคืน
โดยบักเขียคืน
แล้วกันบักเขียคืน คันก้อยแห่งแต่แซ่บคัก เบิ่งเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่นั่น
อืม ใส่บักเขียเกิน บัดนี้ตำได้บัดนี้ตำให้มันเข้ากันจักหน่อยใส่น้ำตาลปี๊บลงจักหน่อยรสชาติจะได้อร่อย
ยั่วๆจักหน่อยบ่ต้องให้แหลกคัก
อืม จ้ารสชาติจะได้แซ่บ
ผงนัว แล้วก็ใส่ผงนัว
ใส่ผงนัวจักหน่อย
แล้วก็ใส่ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย
อ่า เดี๋ยวแม่ไปปลาแดกก่อน
อ่า ตอนนี้ถาปลาแดกจ้าเป็นตอน เอาปลาแดกตอนใส่พร้อม
ใส่ปลาแดกเป็นตอนมันจังสีแซ่บ
เอาใส่ปลาแดกเร็วๆกัน
ใส่ปลาแดกตอน
เบิ่งตอนปลาแดกตอนปลาแดก
อันนี้พร้อมด้วยตอนปลาแดกจะได้อร่อยจะได้แซ่บตำกล้วย
แบบนี
อันนี้ตอนปลาแดก้แม่
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะใส่ตอนปลาแดก
เคล็ดลับ
อันนี้เคล็ดลับคือตอนปลาแดก
น้ำจักหน่อย จ้าอร่อยเลิศ แล้วนำปลาร้าใส่อีกจักหน่อย
ยอยอ ตอนนี้ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากเลย
อันนี้เซตพิธีบัดนี้ซิมผู้ใดสิซิมบัดนี้
ซิม
อ่ะเอาซ้อนสด อันอยากให้แซ่บใส่มือติ
เอามือ
อ่าซิมซิมบัดนี้ อ่าเสร็จพิธีในการซิมบัดนี้ เลิศบ่เดี๋ยวยังใส่
อร่อย
<laughs>
เลิศอีหลีบ่หรือว่าย่องแม่แม่ซิมกันบัดนี้
เอา
แซ่บ
ขวดใส่จานเลยจ้ะ
เดี๋ยว
แซ่บเวอร์
เสร็จพิธี
ตักใส่จาน
ตักใส่จานบัดนี้
แล้วมาเสิร์ฟเก๋
จ้า
เติมแซ่บ
บัดนี้ไปกินกับด้วย บักมี่เด้บัดนี้
กินกับบักมี่
หั่นหั่นเล็กๆหั่นบ่หรือจะไปแบบนี้
ๆท่านเป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าแบบนี้ก็ได้ แล้วก็
แมน
จบกินได้เลย
จบกินได้เลย
ร้านเจนาตำกล้วย สวัสดีค่ะ บ้านกอกนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ